การ์เดนซีวิวรีสอร์ท วิวการ์เดนซีวิวรีสอร์ท บรรยากาศเด็ดๆครับผม ไปดูคลิปเต็มได้ทาง YouTube เลยว่าที่นี่ที่ไหนกับบรรยากาศแบบนี้ สวัสดีครับพบกับช่อง baaboy วันนี้ baaboy พาเที่ยวอีกแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาพักโรงแรม garden sea view resort คราวนี้เป็นโซนที่เป็นโรงแรมนะ เป็นตึกขึ้นมาไม่ได้เป็นบังกะโล มาเดี๋ยวเรามาดูตัวห้องพักกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างเข้ามาดูกันเลย ปิดประตูก่อนนะ นี่ ตอนแรกห้องนี้ก็เป็นระบบคีย์การ์ดเหมือนเดิมนะนี่เสียบคีย์การ์ดถึงจะติด เสียบคีย์การ์ดระบบไฟทำงานนะก็เสียบทิ้งไว้ได้เลยถอดกุญแจได้ <laughs> นี่เข้ามาถึงก็มีโซนห้องเก็บนี่ตู้เก็บเสื้อผ้าตู้เสื้อผ้านี่เป็นตู้ใหญ่มีร่มให้ด้วยนะ ตู้ใหญ่อยู่ใส่เสื้อผ้าได้ มืดไปหน่อย นี่แล้วตรงนี้ก็เป็นกระจก ต่อเครื่องแป้งนั่นเอง มาถึงส่วนสำคัญที่สุดของห้องนอนก่อนเลยมา นี่ห้องน้ำ นี่ห้องก็ไม่ใหญ่ไม่กว้างไม่ใหญ่มากนะแต่ที่นี่จะเป็นอ่างอาบน้ำแล้วก็มีฝักบัวด้วยนี่มาดูกันเป็นห้องแบบรุ่นเก่า นี่เป็นโรงแรมแบบ ยุคเหมือนเป็นยุคเก่าอ่ะที่เขาชอบมีอ่างน้ำแบบนี้เนี่ยแล้วก็มีฝักบัวน้ำร้อนที่นี่ร้อนมากนะใครมีลูกเด็กเล็กแดงก็คอยระวังเรื่องน้ำร้อนนะเวลาหมุนก็ระวังหน่อยแต่ไม่ชอบ สระแบบนี้อย่างหนึ่งก็คือ มันชอบเปียกกระเด็น เวลาเราจะอาบน้ำก็เอาผ้าม่านไปไว้ข้างในแบบนี้ดีกว่า แล้วก็อาบ จะกระเด็นออกมาน้อยกว่านี่ทำแบบนี้ ตามประสบการณ์นะที่เคยใช้มา เพราะว่ามันไม่มีฉากกั้น มาตรงนี้ก็มีช่องแอร์อีกตัวหนึ่ง นี่ ช่องแอร์อยู่นี่ ก็ เย็นอยู่เรื่องความเย็นใช้ได้แอร์ก็เสียงดังแต่ว่าพอรับได้นะไม่ได้ดังมากตามสไตล์แอร์ที่เป็นแบบนี้ส่วนทีวีนี่ ทีวีรุ่นเก่านะหลังตุง ไม่ใช่เป็นแบบ จอแบน ส่วนวันนี้เราได้ไม่มีเตียงคู่ได้เตียงเดี่ยว2เตียง โอเคไม่มีเตียงเคี่ยวนะเป็นเตียงเดี่ยว2เตียงก็ ความสะดวกความสบายความส่วนความสะอาดของห้อง ก็ถือว่าใช้ได้ไฟ น้อยไปหน่อย ถ้าตอนกลางคืนเมื่อกี้ลองปิดม่านปุ๊บมีไฟอยู่แค่1ดวง1ดวง2ดวงแล้วก็เป็นไฟหัวเตียงกับไฟตรงตู้กระจกไฟหัวเตียงไม่มีด้วยมีไฟแค่ตรงนี้ นี่ตรงนี้ก็จะมีโต๊ะ เครื่องแป้งอีกอย่างหนึ่งนี่ เห็นไหมส่วนวิวอันนี้เป็นวิวทะเลออกมาดูกันวิวทะเล นี่ ตรงนี้ก็จะมีที่นั่งไหนเราสามารถมานั่งจิบเบียร์จิบไวน์กันได้เดี๋ยววันนี้เรามีไวน์มานั่งกินกันนี่ก็เลยเลือกมากินที่นี่แอร์เสียงดังไปหน่อยนะไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่านี่ส่วนมาดูวิวนี่ นี่ ทะเลเต็มๆเลย มีมุมถ่ายรูปเก๋ๆหล่อๆเก๊กท่าถ่ายรูปหน่อยเห็นไหม ก็อีกที่หนึ่งก็ถือว่าดีเห็นไหมบรรยากาศวิวแต่ข้อเสียคือมันนั่ง นี่ มานั่งปุ๊บจะมีคอมเพรสเซอร์แอร์ดันมาอยู่ตรงนี้ นั่งปุ๊บมันเลยร้อนเนี่ย คอมเพรสเซอร์แอร์นี่ที่นั่ง พอแล้วนั่งคอมเพรสเซอร์แอร์เป่าร้อนสรุป นั่งไม่ได้จริงนั่งได้แต่ก็ทนร้อนเอา ก็โอเค แต่ก็จะติก็คือถ้าเราไม่ได้มากับห้องข้างๆมันจะเป็นแบบนี้ติดกัน เห็นไหม เพราะนั้นเวลาตอนคืนก็ล็อกประตูระเบียงไว้ ก็อย่างเงี้ยแหละเป็นก็โอเคอยู่อันนี้เราจองมานอนคืนหนึ่ง ไหนอ่ะกลับเข้าห้องดีกว่าร้อนร้อนร้อน ก็ โดยส่วนตัวก็เคยมาพักที่นี่แล้ว2 ครั้งแต่ครั้งที่แล้วเป็นแบบเป็นบังกะโลอยู่ข้างในป่าตรงนั้นก็วิวดีน่าจะมีคลิปอยู่แล้วเดี๋ยวเราลองไปหาดูนะไป search ดูได้ส่วนวันนี้จะเป็นโซนที่เป็นโรงแรมเลยก็ เป็นอีกแบบหนึ่งความรู้สึกก็เป็นอีก feel หนึ่งนะก็เหมือนอยู่ในห้อง ก็มองวิวมีวิวทะเลส่วนอีกฝั่งนู้นเป็นวิวป่า ก็เห็นเป็นป่าก็โอเคถือว่า โรงแรมนี้ก็เหมาะสำหรับเด็กและครอบครัวเพราะมีสระว่ายน้ำใหญ่มากเดี๋ยวเราไปดูสระว่ายน้ำกันต่อว่าใหญ่แค่ไหนสระว่ายน้ำติดทะเลเลยที่นี่เดี๋ยวเราลงไปดูกันไปเลยครับ มาอันนี้เราก็จะมาดูสระว่ายน้ำกันนะนี่สระว่ายน้ำมันจะเป็นตรงนี้ถ้าสมมุติเราพักอยู่โซนที่เป็นตึกเป็นโรงแรมอ่ะนี่เราลงบันไดมาก็จะเจอเลยเห็นไหมนี่เราก็จะลงบันไดมาจากล็อบบี้อันนี้เป็นบันไดจากล็อบบี้นะเห็นไหมลงมาก็จะมาเจอสระว่ายน้ำเลยนี่มาดูความอลังการของสระว่ายน้ำที่นี่บ้างเห็นไหมนี่ไปเลย ซูมเข้าไปเลยนี่มีน้ำตกจำลองด้วยใหญ่มากเลยเห็นไหมแล้วสระที่นี่ใหญ่มากเลยนะ เดี๋ยวเราพามาเดินดูรอบๆกันดีกว่ามานี่มาฝั่งนี้ เห็นไหม นี่มีโซนระดับน้ำบอกนะมีข้างบนตรงนู้นที่เห็นเป็นน้ำตกก็จะเป็นโซนเด็กเพราะมันจะตื้นมาก แล้วก็มาตรงนี้ มา นี่ เห็นไหมดูว่าสระมันใหญ่มากเลยนะครับนี่ดูบรรยากาศดีมากตรงนี้ก็จะมีบอกระดับน้ำหมดเลยนะ 1.8 เมตรความลึก ตรงนี้น่าจะลึกสุดอ่ะ 1.8 เมตรนี่แล้วก็ดูบรรยากาศสระว่ายน้ำติดทะเลเลยโอ้โหแจ่มมากบรรยากาศดีมากเลยนี่เวลา 5 โมงเย็นนะบรรยากาศดีเลย ลมดีมากเลยมาช่วงเดือนมกรานะช่วงนี้ก็มีอากาศเย็นๆอยู่นะมา เนี่ยเห็นไหมดูความใหญ่ของสระช่วงนี้คนน้อยมากจังหวะที่มาพักนี่มีแต่ชาวต่างชาติมา นี่มาโอ้โหดูบรรยากาศแจ่มแมวมากเลยครับ นี่นั่นห้องที่เราพักก็จะอยู่ข้างบนฝั่งนู้น นี่โรงแรมเห็นไหมนี่คือโซนที่เราพัก เนี่ยห้องเราก็จะอยู่ฝั่งนี้มา เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆสระ ถ่ายไปตรงรอบๆสระเลย เห็นไหม น่าเล่นน้ำมากเดี๋ยวไปชวนลูกออกมาเล่นน้ำดีกว่าบรรยากาศแบบนี้มันต้องเล่นน้ำแล้วดีขนาดนี้นี่ส่วนนี้มีที่นั่งให้ชมระเบียงวิวทะเลด้วยเห็นไหมความงามอลังมากมาเดี๋ยวเราไปดูกันว่าริมทะเลมีอะไร ทางลงอันนี้ทางลงอยู่ทางนี้มา ก็จะลงเป็นอย่างนี้เห็นไหมนี่ ตรงนี้ก็เป็นเห็นไหมพอหลุดจากสระว่ายน้ำตรงนี้ก็เป็นทางลงทะเลต่อ นี่ สวยงามมากบรรยากาศดีมากเลยใครที่มีลูกปุ๊บก็พาเล่นได้ทั้งน้ำทะเลทั้งสระว่ายน้ำเลยนะ สระว่ายน้ำก็ขนาดใหญ่มากนะเนี่ยดูบรรยากาศตอนเย็นนี่สิอากาศดีมากเลย โอ้โหนี่ ที่สำคัญคือฝั่งนี้มองไปเห็นปราสาทสัจธรรมอีกต่างหากเห็นไหมนี่บรรยากาศพระอาทิตย์ตกอย่างสวยอ่ะ เห็นไหมเนี่ยบรรยากาศนี่ปราสาทสัจธรรมหลังพระอาทิตย์ตกโอ้โห สวยงามจริงๆเลยบอกไว้ก่อนเลยนี่เป็นไงใครที่ชอบบรรยากาศแบบนี้เนี่ยพื้นที่เขาจะใหญ่มากแล้วตอนกลางคืนเราลงมาดูบรรยากาศเดี๋ยววันนี้เรา เอาไวน์มาเดี๋ยวเรามานั่งกินที่นี่กันดีกว่า นี่เป็นไงบรรยากาศโอ้โห มันได้จริงๆเลย ชอบมากเลยเห็นไหม เห็นพระอาทิตย์ตกโอ้โหถ่ายไป เห็นไหมเนี่ยพระอาทิตย์ตก อย่างสวยอ่ะ โอเค นี่แล้วเดี๋ยวตอนเย็นนะเขาก็จะมีให้ที่ให้นั่งเนี่ยเป็นเก้าอี้ให้นั่งนะแล้วเขาจะเปิดไฟบรรยากาศดีมากเดี๋ยวตอนกลางคืนเรามาดูกันอีกทีนึงว่าเป็นไงบ้างมา นี่ เดินเล่มริมทะเลได้เลยโห เนี่ย โห ดีงาม ดีงามพระรามห้ามากเลย บอกเลย เด็ดเด็ดเด็ดแนะนำนะใครที่มากับครอบครัวก็มาได้เลยนี่เห็นไหมใครมีลูกชอบเล่นทะเลก็เอาลงไปเล่นทะเลใครชอบเล่นน้ำสระก็ไปน้ำสระเห็นไหมโอ้โหเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆโรงแรมนี่อันนี้เป็นโรงแรมนะ เห็นไหมสวยมากเลย บรรยากาศมันแจ่มโอ้โหติดทะเลเลยหาดส่วนตัวบอกเลยที่นี่หาดส่วนตัวแถมได้เห็นวิวปราสาทสัจธรรมอีกโอ้โห ที่ไหนมันจะไปดีเท่านี้อีก
เดี๋ยวเรามาดูลายอาหารเช้ากันบ้างนะนี่ห้องกินอาหารเช้าก็จะเป็นห้องวิวทะเลแบบนี้นี่พยายามหาที่นั่งด้านนอกจะได้ดูวิวไปด้วย จะมีไหมนะจะมีไหมนะไม่มีเต็ม <laughs> ลงมาสายหน่อย8 โมงกว่าแล้วคนเพียบเลยที่นี่รายอาหารเช้าน่าจะตั้งแต่6 โมงหรือ7 โมงไม่รู้ถึง10 โมงนะครับจำไม่ค่อยได้ เดี๋ยวเราไปดูลายอาหารเช้ากันเลยนี่ให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนเห็นไหมถ้ามานั่งโซนข้างนอกเราก็จะเห็นวิวทะเลแต่เต็มเพราะฉะนั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ไปกินข้างในกันก็ได้ นี่กลับเข้าไปข้างในข้างในเป็นห้องแอร์นี่เห็นไหมวิวทะเลเต็มๆมองเห็นปราสาทสัจธรรมด้วย หา ไม่น่ามี ตอนนี้เราก็หาที่นั่งกันสักพักหนึ่งก่อนนะนี่ได้แล้วข้างใน4ที่นั่ง เป็นแบบนี้ ตรวจดูความสะอาดก่อน <laughs> มาเดี๋ยวเราถ้าได้ที่นั่งแหละไปเดี๋ยวเราไปดูอาหารเช้ากันว่ามีอะไรบ้างนี่โซนแรกก็เป็นไข่คนนะที่นี่เขาไม่ได้ทำจานต่อจานเท่าไหร่เพราะว่าทำไม่ทันเขาก็เลยทำรวมทีเดียวทำใส่กระทะใหญ่แล้วก็ตักใส่จานไข่คนนี่เป็นโซนเบเกอรี่นะก็มีประมาณนี้ มีพวกโดนัทมีเค้กมีอะไร นี่เป็นไข่คนแล้วก็ไข่ดาวอยู่โซนเดียวกันนี่ ทอดไข่กันตอนนี้เลยนี่อันนี้ก็เป็นขนมปังฝั่งนี้มีที่ปิ้งแล้วก็มีแยมมีเนยครบนะ อาจจะไม่ได้ถ่ายมาเวียนหัวหน่อยวนเยอะหน่อยตรงนี้เป็นข้าวต้มหมู เปิดดูวับร้อนๆเลยเปิดก็ระวังด้วยนะ ข้าวต้มหมูแล้วก็มีเครื่องปรุงพริกน้ำส้ม แล้วฝั่งนี้ก็มีพวกผักสลัดเห็นไหมเป็นโซนสลัดมีน้ำสลัดอยู่ 3-4 น้ำนะ ไม่ได้กินเราสายไม่กินผักอันนี้เป็นโซนผลไม้ที่นี่แตงโมสับปะรดหวานอร่อยมากมีโยเกิร์ตด้วยใครไม่เคยกินสลัดกับโยเกิร์ตลองดู นี่ก็ไส้กรอกธรรมดาแล้วก็เป็นแฮม ไส้กรอกและแฮมนะ basic ไข่ดาวไส้กรอกแฮม คนเยอะไปไม่ได้มาถ่ายน้ำแล้วนี่มี Energy Drink เขาเขียนว่าเป็น Energy Drink นะ รสชาติเหมือนน้ำแตงโม น้ำส้ม นม คอนเฟก คอนเฟกแบบจืด คอนเฟกช็อกโกแลต ส่วนนี่เป็นข้าวเปล่า มีข้าวเปล่าให้ด้วย แล้วก็มีอะไรอีกไปดูนี่โซนกาแฟ มีกาแฟกับชานะ ไอในกานั่นคือนมสดไว้ใส่กาแฟ ก็มีอยู่แค่นี้ ที่นี่เป็นกาแฟแบบใส่กาไว้นะ ไม่มีเครื่องชงกาแฟ อันนี้ย้อนกลับมาดูอีกรอบหนึ่งคนน้อยละข้าวเปล่าหนึ่ง แล้วก็มีอะไรอีกนะจำไม่ได้ อันนี้ผัดเหมือนเป็นผัดถั่ว ผัดพริกถั่ว เป็นหมู เดี๋ยวขยับไปอีกคนเยอะคนเยอะ นี่ก็เป็นผัดถั่วงอก เอ้ย อันนี้ผัดหมี่ เป็นผัดหมี่นะ อ้าว เมื่อกี้ผัดถั่วงอก อันนี้ผัดหมี่สิ จำไม่ค่อยได้ ลืมแล้ว อันนี้เป็นถั่วอะไรถั่วสักอย่างจำไม่ได้แล้ว ถั่วต้ม ถั่วแดงต้ม อันนี้ก็เป็นเบคอนไส้กรอกเหมือนเดิม ก็ประมาณนี้ อาหาร โอเค ก็จบการรีวิวนะครับ ก็โดยสรุปแล้วโรงแรมนี้ถือว่าดี ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะ อยู่ตรงแค่พัทยานี่เอง ขับรถมาไม่กี่ชั่วโมงก็ถึง ตัวโรงแรมดี มีความสะอาด แอร์เย็น น้ำอุ่น น้ำร้อนใช้ได้ คุณภาพห้องพักดี เงียบสงบบรรยากาศดี อาหารเช้าโดยรวมๆก็ธรรมดาไปหน่อย ไม่ค่อยมีอะไรหลากหลาย ก็มีอาหารหลักๆ ไข่ดาวเบคอนไส้กรอกข้าว ขนมปัง โอวัลตินยังไม่มีเลย หาโอวัลตินไม่เจอ มีแต่กาแฟกับชา แต่มีนมให้ ก็โดยรวมก็ถือว่าดี เพราะว่าเอาจริงๆแล้วก็มาพักที่นี่ 3 ครั้งแล้ว ส่วนราคาก็โอเคนะ เทียบกับตำแหน่งที่พักแล้วก็วิว มีสระว่ายน้ำที่ใหญ่ ใครพาลูกมาเล่น ลูกหลานมาก็เล่นได้คุ้ม เพราะว่าอยู่ติดทะเลด้วย เดินขึ้นทะเลมาก็เจอสระว่ายน้ำสามารถเล่นได้ บรรยากาศตอนกลางคืนก็ดี ผู้ใหญ่ที่มันชอบดื่ม แล้วก็กินบรรยากาศไปด้วย นั่นตอนกลางคืนลงมานั่งริมทะเลได้เลย เขามีที่นั่งไว้ให้ แล้วก็ที่นี่เขามีบาร์ด้วยนะ แต่ตอนลงมามันปิดไปแล้ว ยังไงก็ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ครั้งหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน เดี๋ยวเรารอดูกันต่อไปนะ คลิปนี้ไงก็สวัสดีครับ